สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆสร้างแขนเสื้อนะคะ จีบทวิตตรงหัวแขนเป็นแขนแฟชั่นนะเนาะ อันดับแรกนะคะเพื่อนๆสร้างแขนเสื้อธรรมดาพื้นฐานขึ้นมาก่อนนะคะ เพื่อนๆไปสร้างที่ EP 57 นะคะ แขนเสื้อธรรมดาเนาะ แขนเสื้อตัวนี้จะยาวอยู่ที่ประมาณข้อศอกนะคะ ประมาณ 30 เซนประมาณนั้น นะคะ เราวัดรอบข้อศอกของเรานะคะ รอบปลายแขนของเราเรากำหนดเลยนะคะ เราวัดแบบนี้นะ ในส่วนของปลายแขนนะ ความยาวแขนจะอยู่ประมาณข้อศอกยาวประมาณ 30 เซนหรือ 32 เซนประมาณนั้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราวัดรอบแขนของเราตรงนี้นี่ค่ะ แขนให้เราถอดเข้าถอดออกได้โดยที่ไม่ต้องติดกระดุมนะคะ คือไม่ต้องติดกระดุมแขนเป็นแขนปกติ แขนกระบอกของเรานี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็กำหนดปลายแขนของเรามาเลย ตัวนี้ของก้อยกำหนดแล้วเรียบร้อยนะคะ เกิดรูปทรงลักษณะนี้ ความยาวของแขนอยู่ที่ 32 เซนนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้ 32 เซน ให้กำหนดความยาวแขนของเราตามชอบเลยนะคะ ตัวนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย ไซส์นี้ตัวนี้เป็นของย่อส่วนนะคะ แต่สัดส่วนที่ก้อยจะบอกก็คือเป็นเลขจริง เป็นหลักที่เราจะแยกกี่เซนกี่เซนคือจำนวนเลขจริงนะคะ แต่แพทเทิร์นที่จะสร้างให้เพื่อนๆดูตรงนี้ จะเป็นการย่อส่วนนะคะ เพราะว่าก็ทำให้ลูกค้าแล้วมันสวยก็เลยอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ก็ตัดออกไปเลยนะคะ ตัดออกไปเลย อย่างที่บอกนะคะ รอบปลายแขนเรากำหนดของเราขึ้นมาเลยนะคะ เราต้องการเท่าไหร่แล้วก็วัดเลย นี่ค่ะ แต่งเจียนให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ จากจุดนี้ ปลายแขน วัดขึ้นมา 6 เซนนะคะ วัดจากปลายแขนขึ้นมา 6 เซน จากจุดนี้ มีเสียงรบกวนนะคะ กราบขออภัย จากจุดนี้วัดขึ้นมา 6 เซนนะคะ นี่ค่ะ 6 เซน จากจุดนี้วัดขึ้นมา 6 เซน ขีดเส้นค่ะ จากจุดนี้วัดขึ้นมา 6 เซน ตรงนี้เป็นเส้นกลางแขนถูกต้องไหมคะ ตรงนี้เป็นเส้นกลางแขน จากเส้นกลางแขนวัดออกมาข้างละ 5 เซน จากจุดนี้วัดออกมา 5 เซนนะคะ 5 cm ค่ะ นี่ค่ะ วัดออกมา 5 cm นะ นี่ค่ะ จากจุดนี้วัดออกมา 5 cm นี่ค่ะ นะคะ แล้วขีด เอียงหาเส้นกลางแขนนะคะ ขีดแบบนี้นะ ขีดแบบนี้ค่ะ ขีดให้เกิดเส้นลักษณะนี้ ตรงเส้นนี้ไม่ต้องไปมองนะคะ ตรงนี้เป็นเส้นต้นแขนนะ ค่อยรอกออกมา จะแลดูเป็นหลายเส้นนี่ค่ะ ขีดให้เขาเป็นเส้นลักษณะนี้ เดี๋ยวค่อยลบเส้นนี้ออกก่อน เพื่อนๆจะงง ตรงนี้มันเป็นเส้นต้นแขน มันไม่ได้ มีประเด็นอะไรนะคะเพราะว่า ค่อยลอกออกมาจากแพทเทิร์นแขนขีดเอียงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จากปลายแขนนะคะวัดขึ้นมานะคะ5 cm 6 cm ประมาณ6 cm ค่ะจากจุดนี้วัดขึ้นมา6 cm นะ6เซนนะคะ ตรงแขนตรงนี้นะ6เซน วัดจากเส้นกลางแขนออกมา5เซนนะคะ5 cm ข้างละ5 cm ให้เกิดเส้นลักษณะนี้ต่อมานะคะ ตรงส่วนของขอบด้านล่างตรงนี้ทำสัญลักษณ์เอาไว้นะว่าคือด้านบนนะคะตัดออกไปนะคะ ตัดออกไปแบบนี้นี่ค่ะ ตัดออกไปแบบนี้ตรงนี้เป็น ปลายแขนนะคะนี่ค่ะจากเส้นกลางวัดออกมา3เซนนะคะประมาณ3เซนประมาณนี้ค่ะข้างละ3เซน3เซนแล้วขีดเส้นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ข้างละ3เซนจากจุดนี้3เซน3เซน4เซนแล้วแต่สัดส่วนของบุคคลท่านนั้นๆนะคะแล้วแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะ3เซน4เซนก็ได้หรือ2เซนก็ได้ถ้าไซส์เล็กนะคะในแต่ละช่องนี้นะคะให้เกิด ขีดให้เขาเป็นช่องลักษณะนี้นะคะแล้วทำสัญลักษณ์เอาไว้ด้วยนะว่าด้านไหนด้านบนด้านไหนปลายแขนจะได้ไม่ลืมนะคะ1 2 1 2นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เสร็จแล้วเราจะมาแยกแขนนะคะตรงแบบนี้เห็นไหมคะนี่ค่ะ ตัดแบบนี้เลยนะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าไม่ทันแคปหน้าจอไว้นะคะถ้าไม่ทันแคปหน้าจอไว้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยว นี่ค่ะแบบนี้นะ นี่ค่ะ ไม่งงเนาะต่อมาเราจะนำกระดาษมาเสริมกระดาษนะคะ อันนี้เอาไว้ก่อน ตัวนี้ ขีดเส้นนำไว้ก่อนนะคะใช้กระดาษมาลองขีดเส้นนำไว้ก่อนอันนี้เส้นกลางนะคะก็จะขีดกากบาทเอาไว้แบบนี้นะนี่ค่ะอันนี้คือเส้นกลาง ขีดให้เป็นกากบาทแบบนี้ ในจุดนี้นะคะอันนี้ เนาะแขนที่เรายังไม่ตัดจะเป็นรูปทรงลักษณะนี้นะคะ ต่อมาไอ้ปลายแขนเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ แบบนี้ ติด ตรงเส้นกากบาทตรงนี้นะคะ แขนตรงกลางแล้วก็ติดไว้เลยนะคะติดไว้ก่อนนี่ค่ะ นะคะ ติดตรงนี้ไว้ก่อนให้อยู่เส้นกลางให้อยู่ตรงเส้นกลางกากบาทที่เราขีดเอาไว้นะคะ ขีดกากบาทเอาไว้แบบนี้ให้เขาอยู่ตรงกลางนะนี่ค่ะ เสร็จแล้วแบบนี้เราได้เส้นแบบนี้เสร็จแล้วนะคะในส่วนของจุดนี้นะคะจุดนี้ มองเห็นเนาะ นี่ค่ะ ตีเส้นแบบนี้นะคะตีเส้นขนานแบบนี้ค่ะ จากจุดนี้วัดออกมา 20 cm จากเส้นกลางวัดออกมา 20 cm นะคะ 20 cm ค่ะ นะคะ ข้างนี้ 20 cm 20 เซนนะคะ จากจุดนี้ก็ 20 cm เช่นกันนะคะ แล้วในส่วนของด้านบน 20 cm นะคะ นี่ค่ะ ข้างละ 20 ในส่วนของด้านล่างนะคะ ด้านล่างจากจุดนี้วัดออกมา 5 cm นะคะ 5 จุดนี้ก็ 5 เหมือนกัน นะคะ วัดจากจุดนี้มา 5 cm นะคะ นี่ค่ะ จากจุดนี้ 5 cm ค่ะ แล้วเราก็วางนะคะ แบบนี้นะ นี่ค่ะ วางเอียงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเลขจริงนะคะ เป็นตัวเลขจริงนะ นี่ค่ะ พอเราได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย ในส่วนของปลายแขนตรงนี้ด้านบนเราทำสัญลักษณ์เอาไว้ ตรงนี้ส่วนนี้ เป็นด้านปลายแขน เราจะตัดแยกด้านบน ขออนุญาตเอียงนะคะ ขออนุญาตหมุนนะ ขออนุญาตหมุน จะตัดตรงจุดนี้ ตัดตรงช่องที่เราแบ่ง3เซน2เซนแล้วแต่สัดส่วนของบุคคลท่านนั้นๆนะคะ แล้วแต่บุคคลท่านนั้นๆ บางคนแขนใหญ่ก็ต้อง4เซนได้แหละค่ะ ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะแยกด้านบนให้เขารับกับวงแขนตรงนี้ ให้เขารับกับท้องแขนเราตรงนี้นี่ค่ะ เพื่อที่จะให้เขาโค้งรับตรงจุดนี้นะคะ เห็นไหมคะ เส้นกลาง นี่ค่ะ เห็นไหม ให้เขา balance กันนะ นี่ค่ะ ตรงข้างแขนนี่ค่ะ ถ้าเขาโค้งไม่ถึงเราตัดเสริมนะคะ ตัดส่วนที่แยกด้านบนเสริมเขาออกไป จะไม่มีตรงช่องนี้นะคะจะไม่มีจำนวนตัวเลขบอกนะคะว่ากี่เซนเพราะว่าเราต้องการตรงนี้ให้เขาเท่ากันนี่ค่ะเขาจะ เหลื่อมล้ำประมาณครึ่งเซนจากจุดนี้เดี๋ยวเราแต่งใหม่นะคะตรงนี้เขาเหลื่อมล้ำนิดหน่อยแล้วเราก็แต่งใหม่นะตรงนี้อย่า ไม่ใช่ปัญหานะนี่ค่ะ ค่ะตรงนี้เขาจะเหลื่อมล้ำประมาณครึ่งเซนเดี๋ยวเราก็แต่งใหม่ตรงท้องแขนนะคะนี่ค่ะ แต่งใหม่นะคะ ตรงนี้อย่าให้เขาเยอะเกินนะประมาณครึ่งเซนเขาจะเหลื่อมล้ำอยู่ประมาณครึ่งเซนนะคะในช่องนี้นะ ปลายแขนเขาก็จะโค้งๆนะตรงในส่วนของปลายแขนนี่ค่ะ ขออนุญาตหมุนนะคะเดี๋ยวก็ขออนุญาตตัดออกไปก่อนนี่ค่ะ นี่ค่ะพอ ตรงจุดนี้เราแยกได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วนะนี่ค่ะเราก็จะพับตรงจีบทวิตเขาจะเป็นจีบปัดเข้าหากันแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จีบเขาจะปัดเข้าหากันแบบนี้นะนี่ค่ะ ตามเส้นกระดาษที่เราแยกนะคะแบบนี้เลย ตรงนี้เขาจะพองเด้งออกไปตรงปลายแขนจะโค้งนะคะเดี๋ยวตัวนี้ก็จะตัดให้ดูด้วยนะคะตัดแล้วก็จะเย็บให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะตรงแขนแต่จะทำให้ดูแขนเดียวนะ นี่ค่ะ ตรงปลายแขนนะคะเราจะกลับสาบหรือเราจะกุ้นปลายแขนก็ได้นะอันเลือกใช้งานที่ถูกกับเรานะคะ แต่ตัวนี้ก็จะหลบสาบนะเพราะว่าทำให้ลูกค้าไปแล้วคือการหลบสาบมันก็สวยดีแต่ว่างานเรามันจะช้านิดหน่อย นี่ค่ะ อันนี้วางนะคะ อันนี้ก็จะทำแขนเดียวนะนี่ค่ะ เวลา ทำแขนจีบพวกนี้นะคะก็จะบอกว่าเพื่อนๆอย่าลืมไปปรับตัวเสื้อนะคะเดี๋ยวก็อธิบายอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวมือใหม่จะงง นี่ค่ะตัวเสื้อของเราตัวเสื้อของไหล่ของเราตรงนี้ อย่าลืมปรับเข้ามานะคะเก็บเข้ามา1เซนครึ่งถึง2เซนแล้วขีดเรียวหาเส้นบ่านะคะเพราะว่าหัวแขนเขาจีบทวิตนะถ้าเราไม่เก็บตรงนี้เวลาเราไปเย็บ ประกอบเสื้อเสร็จแล้วเรียบร้อยไหล่เสื้อจะตกนะเราจำเป็นจะต้องปรับเข้าไปนะคะ1เซนครึ่งถึง2เซนตรงจุดนี้นะคะค่อยไปต่อนะไม่ลืมนะ มาเลย ตัดวางเลยค่ะ ตรงเส้นตรงนี้เราสำคัญเราจะต้องทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะ นี่ค่ะก็ใช้ขีดนะนี่ค่ะ แขนตรงนี้ปลายแขน นี่ค่ะ เป็นสัญลักษณ์เอาไว้เลยค่ะ เรากลิ้งเลยนะคะทุกส่วนนะคะเราก็ตัดออกไป ตรงปลายแขนตัวนี้ก็จะใช้หลบสาบนะ เพื่อนๆจะกุ้นก็ได้นะคะแล้วแต่นะแล้วแต่เรา แต่ของก้อยทำให้ลูกค้าก็ใช้หลบสาบเอา มันแล้วแต่ชอบนี่ค่ะ ตรงนี้เป็นเส้นกลางนะคะ นี่ค่ะ วางปลายแขนที่จะไปหลบ นะคะ ตรงจุดนี้ ไปค่ะ มาค่ะเรามาเริ่มเย็บกันเลยค่ะ ในส่วนของแขนเนาะตรงปลายแขนนะคะตัวนี้ก็จะกลับสาบเนาะเพื่อนๆจะใช้กุ้นก็ได้นะคะตรงจุดนี้นะจะใช้หลบกุ้นก็ได้เนาะ ตัวนี้ตัดสาบปลายแขนก็ไปโค้งนะคะโค้งปลายแขนตรงนี้ค่ะก็จะหลบก่อนอันดับแรกเลยหลบสาบก่อนเนาะนี่ค่ะ ตรงปลายแขนเลือกใช้ตามความเหมาะสมของเรานะคะ ไม่จำเป็นต้องหลบปลายนะ ตรงเส้นเข้าโค้งนะคะ ในส่วนของแขนตรงนี้เราจะต้องขลิบนะ เราจะต้องขลิบนะคะ เลย ขลิบอย่าให้ถึงเส้นด้ายนะคะ ถ้าเราไม่ขลิบเวลาเรา กลับสาบหลบแขนเข้าไปแล้วก็จะไม่โค้งก็จะตึงจะรั้งนะคะก็จะตึงจะรั้งฉะนั้นเราจะต้องขลิบนะนี่ค่ะ ตรงส่วนที่เขาเว้าเขาโค้งค่ะแล้วเราก็ เย็บกัน นี่ค่ะตรงสาบนะเลย ไซส์เล็กตัวนี้ก็จะส่งไปให้ลูกค้าดูค่ะ ขึ้นตัวอย่างให้ลูกค้าดูเป็นบางจุดนะคะที่มันสำคัญ แต่ไม่ได้ขึ้นให้ดูทั้งตัวนะคะ นี่ค่ะแล้วก็หลบเข้าไป ในส่วนของแขนนะคะไป ก็เนาอันนี้ทำให้ดูคร่าวๆนะคะทำให้ดูคร่าวๆ กดติดตามช่องไว้นะคะเพราะว่าก็แบ่งปันการทำแพทเทิร์นให้เพื่อนๆให้ดูทุกวันค่ะ ลงให้ดูตามหน้างานที่ก้อยทำค่ะแต่ก้อยก็บอกไม่ได้ด้วยว่าลงแบบไหนบ้างแต่ละวันเนาะทำตามหน้างานเพื่อนๆจะได้ดูเอาไว้ไปเป็นแนวทางในการสร้างแพทเทิร์นและการตัดเย็บเนาะ แบ่งปันกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสไปเรียนตามสถานที่ตามศูนย์ต่างๆก็ดูใน YouTube กับก้อยก็ได้นะคะ นี่ค่ะพอเราเย็บเสร็จแล้วเรียบร้อย นะเราก็จะจับจีบตรงทวิตที่เราแยกตรงจุดนี้นะนี่ค่ะเห็นไหม อันนี้ให้ดูนี่ค่ะ เนาะตรงจุดนี้ จุดนี้ตรงเส้นกลาง นี่ค่ะจุดนี้จุดนี้ นะคะเราจะจับแบบนี้มาเลย หาเส้นกลางตรงนี้นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราก็จะได้แขนจีบ นะคะ กับวิธีเย็บแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นย่อส่วนนะ จะแลดูแปลกๆหน่อย แต่เวลาไปทำจริงๆ แยกตามสัดส่วนที่ก้อยบอกนะ จำนวนตัวเลขจริงค่ะ แล้วก็วิธีการตัดเย็บนะคะ ทำแบบนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ วิธีการเย็บนะคะ หวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ